ค่ะมื้อนี้จะมากินอีหยังกับแม่
ใส่กรอก
ไส้กรอก
ใส่สลัด
กับนมเปรี้ยว
เอาผักใส่ นี่กัดนั่นใส่บัน ใส่นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
กินน้ำบ่
ยำ
บอกกินบักอะมันหรอ
มากินผักก็กินกันนี่ นี่ กัดบวก กัด
เอาไว้ก่อน
นักสิกินย่างแน่เนาะเจ้าเนาะเต็มตีนเต็มมืออยู่ ยำเล่มดีแน่นะ เพราะมันสิอิ่มเอากัดนี่ใช่
กินผักน้ำกินผักน้ำ
กินผักน้ำมันจะแซ่บ กัดเอา ผักใส่ได้ไหมไง
บอกว่ามันมาอร่อย
พ่อต้อมไปใส่
ก็ต้องไป ใกล้ๆ
เชียงใหม่เชียงราย
ไปเชียงใหม่เชียงราย
แม่อยู่ไปใส่
ไปบ้านไปบ้าน
<laughs> บ้านไว้บ้านอยู่อุดรมันพาน้องนาริตาไปไหว้เชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่
บ้านไปบ้านเหมือนกัน
บ่ละเนาะบ้านไม่บ้านก็อยู่อุดรนะเนาะ
บ้านไม่แพ้กันนะ
เชียงใหม่เชียงรายพูนก็ไก่คุณแม่ยุ้ยไปเที่ยว เชียงใหม่
อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำเอามาสิมีน้ำอยู่
มีสวนน้ำ
เจ้าขึ้นหอดพ่อเจ้าอยู่
<laughs> จำได้
เมื่อคืนนี่คือเอาเสียกับ ผ้าเข้ามาดมอยู่หอมสุดๆอยู่
เปิดน้อย กินหา อะไรกินน้ำ
กินหอดแม่อยู่บ่หอดพ่อตอมอยู่บ่ ตัวโทรหาพ่อ อยู่ให้พ่อ
บอม
มันหมวกพ่อจับมาดมสุดๆ
ฮะ ใช่เหรอ
อืม
แก้วอะไร
ก็บอกเปิดได้เปิดได้เลยนี่คือเปิดสั่งให้ยำตา
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเด้อ เปิดอยู่ไหนก่อน
กินหางก็เจ้ากินหางก็เจ้า
ยำยำ
กินกินกินหาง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  บ่มีคลิปสิลงพี่น้องเอ้ย งำ
แป้งปาก
กินดีๆกินดีๆแม่เยาก็บ่ได้มาถ่ายให้เนาะ แม่เยากักตัวเห็นนะ
อืม อืม
กักตัว
ปะกินน้ำบ่
<laughs>
ปะกินน้ำบ่
ตายเลยย่า ยังแม่ สิกินต้มเย็นบ่วันนี้
กินอันนี้ละ ฮะกินต้มเย็นต้มปลาไหล
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปกินต้มเย็นกินต้มเย็น
นะ นะอืม
โป้งไว้ถ้ากันขึ้น
พี่น้องมึงต้มเย็นพี่น้อง
เอาขึ้นหนูโป้งไว้ใช้ลูก
ต้มเย็นต้มปลาไหลพี่น้อง
น้องต้มเอียนมาเลยต้มเอียน
ต้มปลาไหล
นั่งลงนี่ดินั่งลงนี่ดิ
เอาเจ้มันตัวนี้
เชื่อมันอะไรมะเขือเทศ
โอ้ยบ่กินหรอก
ต้มปลาไหล ต้ม
นั่งลงนี่ดินั่งลง
กินต้ม กินตอนปลาไหลนะ
ตอนไปไหนแบบนี้จุบจุบ
เดี๋ยวก็มานั่งทางผิดตัว
จุบจุบบอกไงบอกนั่นก็มีแหละ
อวยมาทางผิด จะไปกินอันนั้นสิอิ่มเอาเขาคุย กินเขาปงลงกินเขา ปงลงเอา
บ่หิวข้าวบ่
กินนี่ เขาคุย ตักใส่ สีมันสดใจ กิน
ฮ้อนอยู่
มันบอก
สดสดสดสนามสนาม
เอ้ย อะไรอะไร จับจับ
เป็นไง
เยี่ยมที่สุดในโลก
มันสิมีแก้วนำเนาะ
เรื่องหลัก อ่ะ
อืม มีหยังแหน่นี่
มีอัน เขียเทศเดี๋ยว
มีตับพร้อมด้วยนี่นี่นี่ตับ
ตับ
นี่
มึงบอกเอาตับ
ใช่ล่ะ นี่ตับนี่ เป็นไง แซ่บบ่ แม่นบ่แม่นตับแม่นบ่ เป็นไง Really good.
ลองตับ มัน เมื่อกี้อัน มันเย็นอยู่ เมื่อกี้คือร้อน มาแล้ว อ้ายก็จะเห็นมืออ้าย
นี่กินท้องมันแซ่บ
ใช่ท้อง
นี่ละนี่เออ
เออเอา
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
กินข้าวนำ
สด
สดน้ำพร้อมพี่น้อง หนึ่ง สอง
เลย
สดสดคำใหญ่เลย
นับ
หนึ่งสองสาม
ต้มเอียน
แซ่บบ่
ต้มเอียนพี่น้อง
แซ่บบ่
เอียนมันบ่ มันเอียนบ่ มันเอียนอ๋อปลาไหล ปลาไหลก็แซ่บแต่แม่ไปเอามาอีกเลยจังสิ พ่อต้อมกินปลาไหลบ่พ่อต้อม ปลาไหลต้มแซ่บๆ ถ้าพ่อบ่กินน้ำอัน พ่ออันนั้นเด้
รสสั่งแม่นบ่
บ่แม่น
มันเหลือ วางซะก่อนอันน้ำอ่ะ กินได้กินได้กินได้
อืม
กินได้
ตับ
เออ เป็นไง
ตาตาหน่อยอยากไว้อ้ายตาหน่อยอยากไว้อ้ายมันก็ เต่าน้อย เต่าตาหน่อยอยากไว้อ้าย ตาหน่อยอยากไว้อ้ายเต่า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  เต่าน้อย เต่าน้อย เต่าน้อยเต่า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 น้อย
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปอ่ะปิดคลิป
เดี๋ยว
ไม่ไก่ไม่ไก่ไม่ไก่ อย่าไก่ปะนะพอดีพอดี
ไก่ไก่ ไก่ก็นี่
บ่เห็นเร็วมืดเร็ว
พี่น้องเดี๋ยวเราคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดใช้ช่อง น้องมากี้ ชาแนล บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไป